ตีจ้าวันนี้เราก็พบกันเช่นเคยนะกับรายการ Deck Profile Battle Spirit จากช่อง Mahad Oat นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่มีคนรอคอยกันมานานนะเออมีคนขอมาเยอะเลยตั้งแต่ หกเดือนที่แล้วตั้งแต่โต้มันออกนะก็ deck นี้ก็คือ deck ซาจิโต้นั่นเองนะครับผมแบบเรียวบอลเนาะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการ์ดข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคมา ก็ deck นี้ขอกันมานานแล้วหกเดือนนะครับก็อะไรมันยังไม่ออกอะไรก็เลยไม่สามารถจัดให้ได้นะครับตอนนี้ของมาพร้อมที่จะให้จัดเล่นละก็เลยจัดได้นะมา เริ่มจากตัวแรกนะครับผมเห็นไหมเนี่ย คงเห็นแหละแต่คงเบลอร์ อ่ะ เทวราชันเซนทอร์แห่งแสงนะครับซาจิโตอพอลโลดากอนแบบรีเวลก็สเปรย์นี้สามารถรวมร่างกับ Imagine Brave ได้ซ้ายหนึ่งข้างขวาหนึ่งข้างนะครับผมแล้วก็ อ่าถ้าจะ Brave กับ Brave ธรรมดาเนี่ยก็ได้แค่ใบเดียวนะแต่ถ้าเป็น Imagine Brave ก็สามารถ Double Brave ได้เลยคนละข้างเนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์รวมร่างเลเวลสองสามนะครับเมื่อตีทำลายสปริต บี พี เอ้ยสปริตหรือ Ultimate บี พี ไม่เกินหมื่นของคู่แข่งได้หนึ่งตัวนะครับเพื่อยิง life คู่แข่งหนึ่งเม็ดลง reserve แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสามครับแฟตเมื่อตีเราสามารถโม่ deck เราหกใบได้เมื่อเจอสปริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือสิมงกุฎนะครับก็ตัวนี้ก็จะฟื้นสภาพได้ ใส่มาสามใบนะครับ ไอ art parallel ใส่มาหนึ่งนะ art ธรรมดาใส่มาสองขลังดี <laughs> ต่อไปเป็นสิบสองจักรพรรดิเทพแห่งปีมาเมียเอ็กเซซีดนะครับก็เอฟเฟกต์เลเวลหนึ่งถึงสี่มีตีซิลนะครับแล้วก็ระหว่างซิลเลเวลหนึ่งถึงสี่สปริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือซิมงกุฎของเราทั้งหมดเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ Run the Distance นะครับก็คือเวลาตีจะเลือกตีไปที่สปริตหรือ ultimate อีกฝ่ายได้นะครับแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่ถูกป้องกันโดยสปริตนั้นเนี่ยก็จะยิง life ตาม gem นะครับของตัวที่ตีอยู่เนาะแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสอง สาม สี่นะครับเมื่อตีนะครับทำลายสปริต บี พี ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ของคู่แข่งได้หนึ่งตัว ใบนี้ใส่มาสองใบนะ ก็ใบนี้นะครับอ่าสิบสองจักรพรรดิเทพแห่งปีฉลูอวลันไบซันใบนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะไอ้จักรพรรดิเด็กจักรพรรดิเทพในติดกันมาหมดอะอย่างละ สองถึงสามใบนะใบนี้ใส่มาสองนะครับสำหรับเด็กนี้เนาะ ต่อไปเป็นจักรพรรดิอัคคีลำดับที่เจ็ดเบรเซลนะครับก็เบิร์ดนะครับหลังจากเราเสีย life ทำลายสปริต บี พี ไม่เกินหมื่นของคู่แข่งได้หนึ่งตัวแล้วก็ ลงฟรีนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อลงนะสามารถลงไม่จ่าย cost Brave เผ่า Imagine จากบนมือได้หนึ่งใบแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองสามเมื่อล้มร่างโจมตีนะครับทำลายสปริตคู่แข่งกี่ตัวก็ได้ บี พี รวมกันไม่เกิน แปดพัน นะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะ ใส่มาสามเลยครับใบนี้ ต่อไปเป็น จักรพรรดิสีขาวลำดับที่เจ็ด X พาร์นะครับ Fat Accel เนาะทำลายสปริตหรือ Ultimate ที่มี gem ตั้งแต่สองเมตรขึ้นไปของคู่แข่งหนึ่งตัวแล้วเราจั่วการ์ดหนึ่งใบนะก็ แฟตเพื่อจั่วเฉยๆก็ได้สำหรับใบนี้ไม่ต้องทำลายก็ได้นะครับ แล้วก็ อ่าถ้าเรามีสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพอยู่ในสนามเนี่ย ตัวนี้จะไม่ไปนอกมือแต่จะลงสนามฟรีได้นะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองสามนะครับ Flash Attack Step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ย เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือเราได้สองใบนะครับอ่าเพื่อทำลายสปิริตหรือ ultimate ที่มี บี พี ไม่เกิน หมื่นห้าพัน ของคู่แข่งได้หนึ่งตัว ใบนี้ติดมาสองนะครับ ต่อไปเป็น สัตว์ลำดับที่ ห้าสิบเอ็ด r e v o c o l e o n นะครับ Main Accel เนาะสามารถเปิด deck เราได้ สาม ใบ เอา Brave เผ่า Imagine หนึ่งใบ และสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือสีมงกุฎหนึ่งใบ ที่เจอขึ้นมือนะการ์ดที่เหลือให้ทิ้ง แล้วก็เอฟเฟกเมื่อลงนะครับ ถ้าลงจากนอกมือนะจะลงฟรี Imagine Brave จากมือได้หนึ่งใบนะครับ ใส่สาม ต่อไปเป็นสาวกแห่งลำดับที่หนึ่งเรเดียนะครับ ก็ เมื่อลงนะครับนำสปิริตจากเอ่อถุยนำสปิริตหรือ Brave ใน trash ของเราหนึ่งใบกลับขึ้นมือ แล้วก็ระหว่างระหว่าง seal นะครับเลเวลหนึ่งสองสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือสีมงกุฎของเราทั้งหมดเนี่ยเมื่อถูกทำลายจากเอฟเฟกต์คู่แข่งจะอยู่ในสนามในรูปแบบเสื่อมสภาพได้นะครับ ใส่มาสามเลยนะใบนี้ แป๊บนะ ต่อไปเป็นสัตว์ลำดับที่เก้า Accel แปด นะครับ ก็ Fat Accel นะครับทำลายสปิริต บี พี ไม่เกิน หกพัน ของคู่แข่งได้ หนึ่งตัวเพื่อเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อลงนะครับทำลาย Nexus คู่แข่งได้หนึ่งใบเนาะใส่มาสองนะสำหรับใบนี้ ต่อไปนะครับ ม้าลำดับที่เก้า อ่า คาเครเนอร์นะครับ ก็ สปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพสีมงกุฎของเราทั้งหมดเนี่ยจะไม่โดนดีดนะครับ ก็ไม่เข้าไม่ขึ้นมือแล้วก็ไม่เข้า deck จากเอฟเฟกของอีฝ่ายนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองสามนะครับ เมื่อตีจั่วหนึ่งถ้า seal อยู่ก็จั่วเพิ่มอีกหนึ่งครับ เป็นตีจั่วสองเนาะ ใส่มาสามเลยนะสำหรับใบนี้ ต่อไปเป็นมนุษย์จักรกลลำดับที่หก เซฟดอร์นะครับ ก็เป็นใบการเสีย life จากการตีของตัวเขาสี่ขึ้นนะครับ ใส่มาสองใบ ต่อไปเป็นส่วนของ Brave นะ deck นี้จะมี Brave เยอะหน่อยเนาะเพราะเป็น deck โต้นะครับ เขาสามารถ double Brave ได้ก็เลยใส่ Brave มาเยอะๆนะ ต่ออ่าเป็นเทพมารอาคีนะครับผมอ่าเมื่อรวมร่างขวานะครับขอตั้งแต่สีขึ้นไปเนาะเมื่อรวมร่างโจมตีอะไรสปิริต ultimate บี พี ไม่เกินตัวนี้นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ รวมร่างซ้ายนะครับ ตีทิ้ง burst เพื่อใน turn นี้สปิริตของเราทั้งหมด บี พี บวกห้าพันนะ ใส่มาสองใบ ต่อไปเป็น Phoenix Cannon นะครับมังกรปืนใหญ่ Phoenix Cannon แบบรีวอลนะเอฟเฟกต์รวมร่างไม่มีเนาะแต่มีเอฟเฟกต์เมื่อลงนะครับลงอ่าทำลายสปิริต บี พี ไม่เกิน เจ็ดพัน ของคู่แข่งหนึ่งตัว Nexus ของคู่แข่งหนึ่งใบ หรือสามารถอ่าลงฟรีนะครับ Imagine Brave จากบนมือ เออใช่ใช่หรือสามารถอัญเชิญมาจากคอร์สนะครับ Imagine Brave ที่เป็นสีแดงเนาะจากบนมือได้หนึ่งตัว ใส่มาสามนะสำหรับใบนี้ ต่อไปนะครับเป็นอ่า เทพมารเครื่องกลนะครับ ก็ รวมร่างขวาคอตั้งแต่สี่ขึ้นไปเมื่อรวมร่างตีหรือป้องกันนะครับจั่วหนึ่งใบ แล้วก็ถ้ามีสปิริตที่มี Ultra Shield ของเราเสื่อมสภาพอยู่เนี่ยทำลายสปิริต บี พี ไม่เกิน ห้าพัน ของคู่แข่งได้หนึ่งตัว แล้วก็รวมร่างซ้ายนะครับ คอตั้งแต่สี่ขึ้นไปจะได้รับ Ultra Shield ม่วงเหลืองนะครับ ใส่มาสองใบเนาะ โอเค Imagine Brave ก็มีเท่านี้นะ ต่อไปเป็นส่วนของ Nexus นะครับ Nexus จากที่ลองมาเนี่ย ถ้าใช้ไอ Circuit ฮึกเหิมเนี่ย คือว่าไปไม่รอด deck นี้ Brave เยอะนะครับ ก็สปิริตค่อนข้างอ่าไม่ได้เยอะอะไรมาก การใช้ Circuit ฮึกเหิมนี้คือมันค่อนข้างจะ อ่า ใช้งานไม่ค่อยได้นะอ่าก็เลยเปลี่ยนมาใส่ไปนี้แทนนะครับผม ศาลเจ้าแห่ง สิบสอง จักรพรรดิเทพนะครับ ก็ใน main step ของเราเนี่ย เมื่อเราจะทำการอัญเชิญการ์ดสปิริตที่มี cost ดั้งเดิมตั้งแต่ แปด ขึ้นไป cost การ์ดใบนั้นจะลบหนึ่งนะครับ ก็คือ cost ดั้งเดิมตั้งแต่ แปด นี่ก็หมายถึงมันจะยืน cost แปด อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ต่อให้แบบ คือในการ์ดอะมันเป็น cost แปด อยู่แล้วใช่ไหมต่อให้แบบมันจะโดนลบมาแล้วอย่างเงี้ยแบบการ์ดในมือของเราค่าร่ายลดสองเงี้ยการ์ดใบนี้ก็ยังจะช่วยลดได้อีกนะครับเพราะว่า cost ดั้งเดิมมันคือ แปด เนาะแล้วก็ effect level สองนะครับ Attack Step ของคู่แข่งเนี่ยเมื่อเราเสีย life โดยคู่แข่งเนี่ยเราสามารถทำลายสปิริต บี พี ไม่เกิน เจ็ดพัน ของคู่แข่งได้ก็ เป็นใบที่เอามาลดค่าร่ายนะครับเพราะ deck นี้ค่าร่ายแปดเยอะอยู่เนาะเอามาลดค่าร่ายโต้อะไรเอาง่ายโต้กับมานะครับใส่มาสามใบเนาะสำหรับใบนี้ ต่อไปก็เป็น Imagine Draw นะครับ Effect Main นะครับจั่วสองเปิด deck สามใบลงฟรี Imagine Brave หนึ่งใบนะครับ แล้วก็การ์ดที่เหลือให้ทิ้ง แล้วก็ Effect Flash นะครับ ใน turn นี้ Spirit หนึ่งตัว บี พี บวก สามพัน ใส่มาสาม ต่อไปเป็น Reactive Barrier ครับใบขอถือโอเค ใส่มาสองใบ โอเคนะครับการ์ดใน deck ก็มีเท่านี้นะอ่ะปรับโฟกัสแป๊บ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นและ combo กันคร่าวๆนะครับ วิธีเล่นเนี่ยก็ deck เราเนี่ยจะเน้นเป็น เป็น deck โตใช่ไหมอ่ะ deck ซาจิโตรีเวลนะไอตัวนี้นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยข้อดีของมันก็คือสามารถ double Brave ได้นะอ่า double Brave ได้ก็เสริมความแข็งแกร่งนิดหน่อยก็อย่างน้อยมันก็ตีสาม gem แล้ว บี พี มันก็ค่อนค่อนข้างจะเวอร์นะอ่าแล้วก็ สามารถยิง life แล้วก็มีตีลูกได้ ตัวนี้คือโหด แต่ว่า อาจจะมีความเขาเรียกว่าไง ความเสี่ยงในการเล่นหน่อยจากการโม่หกเนี้ยเพราะ deck มันจะหายเร็วเนาะ deck นี้ก็เหมือนกับ deck เสือนะครับผม deck เสือ อี พี ที่แล้วนะเรามีเอฟเฟกต์กันตาย กันลอยนะครับ ก็กันลอยของ deck เสือเนี่ยเราใส่เป็น Nexus มาใช่ไหมแต่ deck เนี้ยมันไม่ใช่ deck ที่เป็นแบบ อ่าแดงขาวเราก็แนะนำให้ใส่ใบนี้มานะครับเพราะว่ามันจะดีกว่าเนาะเออถ้าเป็น deck แดงขาวก็แนะนำให้ใส่ Nexus ภูเขาโต๊ะมานะแต่ว่าเอ้ยเทือกเขาโต๊ะเออแต่ว่าถ้าเป็น deck ที่เป็นเป็นแดงล้วนเนี้ยใบนี้มันจะคุ้มกว่านะครับผมอ่ะแล้วแต่การจะเลือกเนาะ ก็ดูที่ว่า deck เราเป็น deck อะไรใบต่อให้มีเอฟเฟกต์เดียวกันนะครับ ถ้าใบมันต่างชนิดกันอะไรเงี้ยเออมันก็มีเหตุผลหลาย ๆ เหตุผลที่ต้องเลือกนะครับ ว่าใบไหนมันจะดีกว่าเนาะ โอเคนะแล้วก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะมี Ultra Shield Ultra Shield หน่อยเออไอตัวนี้ Ultra Shield ม่วงเหลืองนะครับ ก็มีม่วงไว้กันถอดคอนะครับ มีเหลืองไว้กันเดือนหน้านะเออ ตามนั้น <laughs> มีเหลืองไว้กันเดือนหน้านะครับเพราะเหลืองมาเดือนหน้าเนาะอ่ะก็ จะทำให้แบบซาจิโต้เนี่ยเวลามันได้ออกตีเนี่ยอ่ะมันถ้าไม่ขอ turn ก็จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรที่จะทำความเสียหายหรือทำให้มันเกิดผลเสียอะไรกับมันได้ใช่ไหมนอกจากเราจะดวงซวยไปเจอเขียวนะครับแล้วก็เขาแฟดจับนอนนะตอนที่มันตีลุกอะไรเงี้ยแต่คงไม่เจอหรอกเพราะเขียวมันกัด อ่ะเพราะชุดนี้เขียวยังไม่ออกไงก็เลยกะกะไว้ก่อนละเออ นะครับก็มันก็ไม่ได้เกิดผลอะไรต่อให้โดนจับนอนไปก็ก็ก็ไม่ได้เสียอะไรดีดีกว่ามันเคลียร์ให้หายไปเลยอย่างเงี้ย ก็นะครับก็เราจะติดไอ้ตัวนี้มาด้วยเบรเซลนะครับก็ ในกรณีที่มันมันเป็น burst นั่นแหละเราค่อนข้างจะเจ๋งนะเป็นกรณีที่แบบว่าเราเสีย life เราได้เปิด burst ลงมาเราได้บุ้มเราก็เราก็ได้ลงฟรีอีกอันนี้คือข้อดีค่อนข้างจะคุ้มนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์รวมร่างตีนะก็ทำลายรวมกันไม่เกิน แปดพัน ได้อันนี้ก็คือเป็นตัวทำลายทำลายและทำลายลงฟรีได้ด้วยค่อนข้างจะเจ๋งซึ่งตอนลงฟรีเนี่ยตัวที่ลงมาคุ้มที่สุดก็คือ Phoenix Cannon นะครับเพราะ Phoenix Cannon เนี่ยมีเอฟเฟกต์เมื่อลงนะที่สามารถทำลายแบบทั้ง Nexus และก็สปิริตพร้อมกันได้ด้วยนะครับคือเจ๋งมากเนาะแล้วก็สำหรับ deck นี้เนี่ย อ่า เป็น deck ที่เขาเรียกว่าไงนะ อ่ะพวกนี้ไม่ได้มีอะไรอธิบายนะอ่ะมีเดี๋ยว combo การ Brave นะครับการ Brave ที่แนะนำสำหรับไซจิโต้เนาะให้ Brave ไปเนี่ยเป็น รวมร่าง รวมร่างซ้ายนะครับส่วนไอ้ตัวเนี้ยเป็นรวมร่างขวาก็คือตัวเนี้ยมันจะตีรวมร่างขวาตีระเบิด บี พี ไม่เกินตัวเองใช่ไหมซึ่งมันมันแทบจะถ้ามันรวมร่างถึงเวลตันได้มันก็สามหมื่นกว่าแล้วใช่ไหมอ่ามันแทบจะทำลายได้แทบทุกตัวที่ไม่มีเอฟเฟกต์กันมันนะนะเออแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยที่รวมร่างซ้ายเพราะว่าเอา Ultra Shield นะครับเนาะเผื่อไว้หรือ ถ้าเราคิดว่าเราจะไม่เจอม่วงหรือเหลืองแน่ๆเนี่ยเราก็สลับข้างกันก็ได้นะไอ้ตัวนี้ไปอยู่ เขาเรียกว่าไงไปอยู่ซ้าย เออตัวนี้ไปอยู่ขวาก็ได้เพื่อให้ตีจั่วเนาะหรือไอ้ตัวนี้ไปอยู่ เขาเรียกว่า ไปอยู่ด้านซ้ายเออเพื่อให้ตีทิ้ง burst ได้นะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็แล้วแต่ step แล้วแต่คู่แข่งที่เราเจอแล้วแต่ deck ที่เราเจอนะก็ deck โต้เนี่ยมันจะมีความ เก่งตรงที่ว่าไอโต้เนี่ยมันมาตีอ่ะถ้ามันติด combo เป็นวิลตันก็คือมันจะตีสาม gem ใช่ไหมตีสาม gem ยิงได้หนึ่ง life เนาะถ้าได้บึ้มตัว บี พี ไม่เกินหมื่นนะเออจะยิงได้หนึ่ง life แล้วก็สามารถโม่หกเพื่อลุกตีไอการโม่หกยังไงมันก็เจอนะครับเพราะว่าสปิริตเนี่ยมันติดเผาทุกใบเนาะถ้าโม่เจอสปิริตแค่ใบเดียวยังไงก็ได้ลุกนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือ โต้อะมันจะไม่สามารถแบบ เขาเรียกว่าไงนะไม่สามารถตีลุกได้เยอะอะเพราะว่ามันโม่ทีละหกแล้ว deck เรามีแค่สี่สิบใบอย่างเงี้ยแล้วก็ อ่า deck เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า deck แดงนะครับอ่ามัน ซึ่งมันจะทำให้แบบว่า deck ของเราเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วนะครับการตีของโต้เนี่ยถ้าแบบเราไม่สามารถตีปิดได้เนี่ยก็คือความซวยที่แท้จริงของเรานะเพราะฉะนั้นตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ เอ็กเซซี นะครับเอามาเล่นเสริมกับโต้เนาะเพราะว่าไอ้ เอ็กเซซี อ่ะมันเล่นเดี่ยวได้นะครับก็มันก็ Brave ตีของมันแปดตีสาม gem ล็อกคอตีอะไรประมาณนี้ก็ยิงสาม life อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็สามารถมาเล่นกับโต้ได้ เนื่องจากว่ามันสามารถแจกเอฟเฟกต์ให้โต้ได้ก็คือทำให้ไอ้โต้เนี่ยมันตียิง life อย่างนี้ได้ใช่ไหมแล้วก็สามารถตีล็อกคอได้เพื่อให้แบบว่าซาจิโต้เนี่ยมันใช้เอฟเฟกต์ของมันได้คุ้มที่สุดอะแบบว่ายังไงก็ปิดได้อะไรเงี้ยเพราะว่า อ่ะในยุคนี้เขาก็น่าจะติดใบประเภทแบบนี้มาครับกันเสีย life จากการตีอย่างเงี้ยเออแล้วถ้าแบบว่าเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราปิด turn นี้ไม่ได้อย่างเงี้ยเออเราก็ซวยนะครับการที่มีไอตัว เอ็กซ์ ซี มาเนี่ยคือมันเป็นของดีเนาะทำให้แบบโต้เนี่ยเป็นการจากการตีเพื่อหวังยิง life สามเม็ดแทนจะกลายเป็นตีเออเออใช่ตีเพื่อหวังยิง life สามเม็ดจากการตีเข้าหน้าเนี่ยจะเป็นการตีเพื่อหวังยิง life สามเม็ดจากเอฟเฟกแทนนะครับซึ่งมันก็เป็นเอฟเฟกที่กันยากนะนะนอกจากจะโดน reactive barrier ถ้าแบบโดนไปขนาดนั้นก็นั่นแหละยอมแพ้ <laughs> เออถ้าจะโดนกันแทบทุกทางก็ ภาวนานะครับผมก็พยายามอย่าให้ deck หมดนะเล่นซาจิโต้ต้อง control deck เนาะเพราะว่า เอออย่างที่บอกแหละ deck แดงมันเปิดมันตอนนี้มันเสียเสียการ์ดเสียการ์ดเยอะจริงเพราะว่าเราฟาร์มทรัพยากรได้เร็วนะครับการติด เอ็กซ์ ซี มานี่คือเป็น เป็นสิ่งที่ทำให้อีกฝ่ายมันค่อนข้างจะเหนือความคาดหมายหน่อยเพราะเราจะไม่ได้เล่นตัวนี้เพียงตัวเดียวนะครับอ่ะตัวนี้มันก็ยังเป็นตัวที่ทำให้เราบุกได้แล้วก็สามารถทำ combo กับตัวนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างสำหรับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับคือมันทำให้ seal ได้นะครับผมเพื่อ seal ใน deck เนี้ยเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าโต้เนี่ยมันก็ไม่สามารถเอ้ยไม่มีเอฟเฟกต์ระหว่าง seal ใช่ไหมไอตัวอื่นก็ไม่มีเนี่ยยกเว้นสองตัวมันนะครับ ก็ที่สำคัญสำคัญเลยนะคือตัวนี้นะครับผมถ้าไม่ seal อยู่เนี่ยเราไปเจอสีแดงเนี่ยคือเราซวยนะครับเอฟเฟกที่มีทำลายเงี้ยถ้าตัวนี้ไม่ seal อยู่ไอตัวพวกนี้คือซวยหมดเลยนะอ่ะก็การ seal ของตัวนี้ก็คือสองตัวเนี้ยคือสำคัญมากๆนะครับติด seal ไว้เนาะถ้าเสีย life แล้วไม่จำเป็นแบบต้องเอา soul core นะเอาทิ้งไว้เป็นเม็ดสุดท้ายอะไรอย่างงี้ก็ได้เออปล่อยมันไว้ตรงนั้นเลยสำหรับการ seal นะเพราะว่าเพื่อให้แบบสปริตไอตัวเล็กๆของเราเนี่ยแสดงแบบว่าประสิทธิภาพได้เต็มที่อย่างตัวเนี้ยอ่ะก็อย่างที่บอกนะการตายไอตัวนี้ก็มีตีได้จั่วเพิ่มอ่ะอ่ะมียังมีโอกาสเสี่ยงได้จั่วเพิ่มนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจกันด้วยนะแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย อ่ะลืมบอกลืมบอกลืมบอก deck นี้นะครับก็ให้คะแนน อ่าเต็มห้านะให้สี่พอนะครับเพราะว่า deck เนี้ยถ้าเอาไปเทียบกับ deck เสือเนี่ยก็พอๆกันแต่ว่าอย่างที่บอก deck เสือมันตียิง life ได้เรื่อยๆนะครับ deck มันหมดยากกว่าโต้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นไอ deck เนี้ยคือมันค่อนข้างจะเป็นข้อเสียสำหรับตัวเองเนาะสำหรับไอซาจิโต้นะโอเคก็เหตุผลประมาณนี้นะครับให้สี่เต็มห้าเนาะโอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า